นำ้ำอะไรแห้งๆขนาดใจเหีหยหอย,ยกันเสรแล้วเลยจากล่างมาเลยเนี่ยเหียวมันมนี่ก<ข>ะเอาหอยคือเก่าทุกคนเหี่ยวามานันเองใส่เบ็ดเนียของเบ,บ็ดน,นะเบ,บ็ดกะชิพ้าล่างเลยบราณทีมงานสบ,บายดีกองสบ,บายดีโอได้คือกันเนาะสบ,บายดีสบ,บายดีบบายดามแรงๆทุกคน ตอนนี้ก็หาใส่มองใส่เบ็ดตามห้วยนะห้วยนี่ก็วังบุมีลายไนะมีแต่แกงไปลเลยวังน้อยทุกคนร้อมทีมง,งานสามคนคือเก่ามันนี้ก็ได้ทีมงานกำลังทุบหวยใส่เบ็ดเอาเยอะหอยคือเก่าจะใส่มองตามวังน้อยๆทุกคนมันแถนี้ก็มันจะบุมีวังที่แบบใหญง่าน,น,นะ ทางถึงมันจะมีถ้ำแบบใหญ่ๆนะทางถึงแบบเห็นบ่อบาริตไซกับคลิปกอนนะแต่ยเป็นทางถึงเลยทุกคนถ้ำใหญ่ๆหอยของเฮาจักสิบหรือบอหอยก็เอามาหน่อยเดียวทั้หอยเก็บมาแต่หน้าเลยหอยนี่อยเห็นเบ็ดบัวลายกะเอามาหน่อยเดียวยังที่งานเพิ่นถุบหอยอยู่ ทางพนันกัหาผักตามห้วยก็บรรยากาศแรงๆแบบนี้เหมาะกับการใส่เบ็ดใส่มอ้อทุกคนธรรมศาสตร์แบบแถวบ,านนบานน้านนอกบ้านนากับเป็นด่านี้แหละทุกคนวังตัวนี้กับบดิบด้วยลึกปนได้แบบเป็นวังแน้่นเยอนนะตามวาง ใส่เบ <Ư> ็ดแบบนี้งามอยู่ดลยคือสิมีป่าอยู่แต่ว่าผลงานออกมืออื่นมันสิได้ลายจังไดปลาก็ดินี่ยังทาทีมงานทุกหอยอยู่ได้อือนี้เบิ่งหลังยังบ่แล้วเือใส่เหียเบ็ดเอาหอยคือเก่าทุกคนเพราะว่าชุดก่อนเอาเหี้หอยน่ะเอาหอยใส่เบ็ดก็มันก็อยู่ได้ แบบแบบบรรยากาศปรากฏปายยังขนาดก็ถือก็เลยอ่าเอาเนื้อหอยใส่ไปเบิ้งแต่บ่แม่นว่าเนื้อประชมประสานเอาหอยจะชดเลยทุกคนเก็บมาจากนามาใส่เบ็ดเลยนี่มันจะได้หรือบ่ได้กะผลงานไม่ออื่นพุ่นแหละมันจะหูนะงานคนหนึงกระชอกฮะเราทายเราเราอย่นี่เราทายอย่าตอนนี้อ่า กำลังใส่เ <blunt> นี <t |th|> ้ยเบ็ดละทุกคนนี่ๆๆเอาแต่หอยนี่นี่เลยหอยแดงนะหอยมาเตนาเบ็ดกะคือเที่ยวและเอามาโบรายเบ็ดไม่แต่แชมนี่แหละทุกคนโบได้เอาเพิ่มนะสิบห้าล่างพอหวยตัวนี้มันจะเสียมต่อกับหวยชมูน อยู่บ้านเอ่าแกงรีดเนี่ยทุกคนต่อไปเชลลนองเลยหมวยตัวนี้นะปนเ,นเป็นอะไรี่ะไรใจเงนย่อยก็จะแล,ล้วเลยจากหลางลมันเลยหนึ่งสองสีสงส่หกแปดห้าไรเก้า ยังอีกหกก็สิลแล้วล่ะบันทิหาวเสิเอาใบอันนี้ใบหญ้างคิวพี่น้องบาลลิสบาัอ่าตีนเลยเหยียบอ่าเตื้องหอยบังแค่น,นี่นะเหยียบแล้วก็บ,บาัตีนก็เลยเสีเอาใบหญ้างคิวนี่ หยิบเลื่อนออกนะหยีบอ่าหอยอย่างเงี่เราใส่ใบตัวนี้มันจะอ่าป้องกันไว้เพื่อเขาลงน้ำนะครับน้ำมันเขาแบบบาดเขานี่นะเราใส่บบบนี้แล้วกับเราใส่หญ้าเนี่ยแล้วอ่าน้ำมันสิบเบาเข้านะเวลาเขาลงน้ำนะ แซ่บโอ้มาอันนี้ก็มีทุกคนบ่นี้นะแต่ว่าบ่เล็ดบ่ฮู้ว่าภาษาลาวเอิ้นมักหยังลืมเลยบ่เ็ดกลืมไปทุกคนเพราะว่าบ่เคยมีนะเฮาก็กินได้เด้อทุกคนนี่นะเฮากินได้ด้ ในข้างในของมันก็มันจะคล้ายๆกับมกรกติษดเลยทุกคนเนี่ยนเะม็นน้อยๆเลยนี่นี่นี่เม็ของมันน,น้อยๆนี่นอุ้ตุ๊กแล้วตกแล้วเราจะเอามาให้เบิดง นี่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 เห็นป่ามันคล้ายๆกับมกักกะทินนี่แหละอืมรสชาติของมันกับแบบเยี่ยมมัมกกะทินเลยทุกคนเข้าขึ้นแซ่บเลยแต่ว่ามันอยู่ยากนะแบบมันมีแต่แคมห่วยแคมเซ่ประมาณนี้แหละมันจะอยู่เลยกระเสรดฐเลยโอ้โธรรมชาติงามมิริทุกคน ทางทำงานเพื่อนกะกำลังถุบหอยคือเก่าเนี่ยแหละเพราะว่ายังไม่ได้แล้วนะอ๋อไม่น,นี้ก็ใช่แล้วแหละเพราะว่าล้างสุดท้ายเลยทุกคนคือเนี้นะนยน,ะนี่เริ่มใส่เลยบ่นี้ตอนนี้กะย่างไปใส่เบ็ดเพราะว่าทำงานเนี่ยก,กันใส่นะพูดละช่องสามลา่างอะไรทุกคนเบ็ดเอา เาพากันไปนะแต่เราทำงานน,นี่บอลลิจะใช้บุ้นนี่ทุกคนนี่โอ้สูงสูงเกินไปนี่ไงบอลลิจะใช้บุ้นนี่ทุกคนนี่เพราะว่าเห็นแบบมันมีหูทั้งในนะบางเทีมันจะมีปลาพี่น้องก็เลยจะใช้ลองมื้นนี่ล่างหนึ่งนะ จะใช้ลองเหมือันหนึ่งยู่นี่นะตอนนี้เฮากะย่างเลาะ ใส่เบ็ดก่อนบอลในแบบหาแบบบอลงาม,งามทุกคนเอกเลยจะใส่เนาะหาปลาใส่เติง่งอันหนึ่งนะปาใส่บอลน,นี้ดิ สองไปสิบดแล้วแต่ว่าทีมงานจักบดแล้วบ่อทุกคนเองแบบแยกทางไปนะตอนนี้ก็ย่างเลาะมาเรื่อยๆคุณนะทีมง,งานพอดดึงขอบคุณแล้วเราก็ยังคือการเบ็ดยังอ่ได้เบ็ดซับทุกคนนะใส่เบ็ดแบบ แข่งขันกันเลยนะแบบผลงานมาออื่นมันจะออกผู้ได้ไล่ได้ไล่ก็การตอนนี้อ่าว่างจะนี้คอยอ่าให้ทีมงานเผลใช้มองก่อนนะนี่ยว่างลงจะน้อยบอ้จะเป็นผู้ใช้ทุกคนแต่ว่าตจะนี้ให้ทีมงานผลใช้ก่อนน้ำอะไรยังแห้งอยู่เลยมองมันซีเรียอเป็นจักรผู้อื่นไม่เที่ยวกันคันฝนมาตกไม่เที่ยวกันไม่เที่ยอกคันฝนตกรือแล้วเลยทุกคนมันคือชีวิตไรอยู่แล้

กับมองพึงกันยากอยาก่างธรรมศาสตร์น้ำพี่น้องแถวนี้นะยังมวยแบบไัยทางัย,ยังโอ้นำก็ไรแห้งแหี้งขนาด มองก็คือจะเลือทุกคนมองวังกับปบืนยาววันในนะนดนะวันหลัดุกคนกะมันก็สุด,ดแต่ว่า,าวมองมันก็นยาวามองเรือมันก็อ้อมไปอ้อมมาแทนแหละ มองยิงเรือ,อไรแต่ว่าบนพื้นที่ใส่มองกับเรือน้อยโอ้ฝนกระจามางมาทุกคนฝนมาจะได้มองเห่าคือสิบบนเรือดอกคันฝนมานะ ฝนก็นยังมาพอดีพอดีแล้วด่างนี่เลยฝนมาปุ๊บเลยทุกคนก็มีทั้งฝนมีทั้งลมทุกคนมาพร้อมกันเลยนะ แต่ว่าเฮาจะใส่ติเบตก่อนมองบ่ทันจะใช้บังเทือก็ใช้บังเทือก็บ่ใช้ก็ได้ฝนมานะจนน้ํามันก็ไหลเอาไปเลยเพิสิบ่ใช้มองนีแต่หาหลอกใส่เบ็ดก่อนเาก็ยงเลาะใส่มองไปเรื่อยๆนะ ใส่แถวแถวตามห้วยลงไปเรื่อยๆทุกคนนี่คนกับกำลังมาดทุกคนไม่แต่ห่าตัดภาพไปก่อนเพราะว่ากองหฮอกับการนำว่าได้หนะ่ือไก็เลยหาาตัดภาพถ้าฝนเซ้าตกไปหละได้ถ่ายไม่แต่าตัดไปก่อน,นอ่าตอนนี้กับคำพอดีพี่น้องผ่านการฝนตกนะ โคดแห้งเลยพี่น้องคนตกมีทั้งลมทั้งฝ่มทั้งฝนพร้อมนะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเรือดางสุดท้ายให้ทีมงานมันใส่บอลลิศกับนาวอลิอรอพี่น้องจนทอดเชือกนเชือกกับพวกททรัพท์เลยตอนนี้ก็จะค้ำเลยเพื่อจะได้เมื่อบ้านกับจักสิได้เห็นทางแจ็รือบอพี่น้องโมมาได้มาซตอนี่ทีมงานกําำลังใส่หม่องยังเรือดางจุดท้ายละ พราวะว่าด้านที่ช่องนะเบ็ดกาใส่แล้วแล้วเบ็ดใส่แต่ต้องตอนฝนพูดเลยดงสภาพมันนี้ฝนกำลังฝนหากระเซ้านะหากระเซ้าตกพี่น้องก็หยอนนอใหม่งามไมเลีให้ทำง,งานเพื่อใช้พอเดียวนะ ทีมงาน,นพ,น,พน,นันมาตอนฝนฝนกะดีอยู่ในถ้ำนะนี่กะถ่าทีมงานมึงใส่มองให้แลว้วก่อนแล้วกะซืเอมือหนาวนี่ฝนตน้องแห้งลีบเนาะเอาใส่เบ็ดใส่มองกะวางทั้งเถิงเลยมันมีเบ็ดมีหมองนะถากเอาเมื่อกะทั้งเถิงเลยเด็กทุกคนพุนแหละเห็นบอกปกมักบกตัวๆๆใหญ่ๆทั้งเถิงเพื่อจะจอดรถไว้นะ อัน,น้ห็นมงยังขาทีมงานคนหนึ่งใช้มองมองในมุม,มโอ้อยู่ขัดแน่เลยตอนนี้กัดเชลเิ่มเมื่อแล้ว,ว,วทุกคนเพราะว่าทีมงานผน้หนึ่งใช้มองกัดเชลแล้วเลยป็นกำลังอย่างมาก เนี่ยมาแล้วพี่นี่ก็ใช่มองแล้วเลยมาทำนิ่เจย <c oughs> ตอนนี้กำลังยังเมื่อนะทุกคนนะเป <c oughs> นน็นงานคนกระจ่างหน้าเอาเลยนี่ก็มองคนเพื่อนแหละทุกคนนี่นนเลยผ่นะนนานการมอดลิดได้ป่านะบึง่งตอนฝนตกเลยฝนตกเลยบึงบ่งไปมองไปนำก็ะเลยได้ชามโตปลานี่ยนะทำปลาปพร้อมเลย คนได้พักพืกกนกินไหนจู้ลโอเค